เออมาผมให้น้อง ก็สวัสดีคนที่กดพลาดเข้ามาดูนะ นี่ผมก็ให้น้องชายผมขี่นะ เอ้ยไม่ใช่ เขาเรียกว่าหลานหลานเออลูกพี่ลูกน้องนั่นแหละ ให้มันขี่เอ๊ะตึงจัดสอง เออแน่นอนอีหลีวะ เออ กลับมาทางเดิมทุกคนไม่รู้จะไปทางไหน ขับรถเล่นชิวๆสไตล์บ้านๆกินกินลมขับกินลม เออ เออ หล่อจัด เออไฟมาโอเค เย้ เออ เท่ไอ้นุ่มที่เซตอาร์เนี่ยผมซื้อรถต่อจากพ่อน้องผมนี่แหละเนี่ยเออต่อซื้อซื้อต่อจากพ่อมัน เออ ชิวๆบ้านๆเออ <laughs> โคตรเท่อะ โอ้เร็วอยู่นะนี่ เออ ถ่ายทำถ่ายทำ เออ หล่อจัด เออ เราดูว่ามันจะขี่ได้ไกลไหม เดี๋ยวมีรถไหนมาสวนนะเฮ้ยมันแซงเลย ขี่แม่งทั่วหมู่บ้านอ่ะโก เออ ควันขโมง หวานเจี๊ยบ เออ ขี่รถหาสาวเว้ย ระวังท่อเลยเด้อเดี๋ยวมันขูด ไป เดี๋ยวมันบุบ เอ้ยมันก็ใช้งานได้รถพวกนี้เนาะระวังเด้อตรงนี้ ลุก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  ลุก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  ไปไปเลย ลุกลุกลุกไว้ลุกไว้เออไป โอเค นี่นะรถแต่ง ลำบากลำบน ขี่รถแม่งทั่วหมู่บ้านอะทั่วตำบลอะเอาง่ายๆอะ นายบอกโดยวะ บอกโดยไม่อยู่ บอกโดยไปไหนวะ อ๋อเหม็นควันแล้วกูกินแต่ควันมั่งเลยทีนี้ อืมตึงจัดซาด สอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองสลับกล้องมาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวสลับกล้องไปติดไว้ในรถ ขี่รถเล่นๆชมวิวไป ดูมุมโฮมาเนี่ย วัดวัด วัด วัดเจ้ากัน เดี๋ยวกล้องไปติดตรงนั้น เกียร์ใส่แล้ว เอาเสียบเลย เสียบเนี่ย ตรงไหน นี่นะ